ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับเอ่อมื้อนี้นะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วครับอ่าคันแทน คันแท้ทองคำบ่คันแท้ทองคำขาว <laughs> คันแท้ทองหรือคันแท้ทองแดงนะครับผม อ่า นะครับ อ่าสิประมาณนี้นะครับอ่าคู่นี้ผมก็สิปลูกเอ่อ กล้วยนะครับ ปลูกกล้วยอ่าผลไม้หลักก็คือสิเป็นอ่าบักเงาะนะครับ อันนี้สิเป็นกล้วย นะครับอันนี้เป็นกล้วยอ่า กล้วยหอมนะครับผม กล้วยหอม อันนี้ครับ แล้วก็สิมีมะละกอนะครับ อ่าหลักๆเลยก็สิเป็นบักเงาะนะครับบักเงาะแล้วก็สิมีกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้านี่ตอนนี้กำลังอ่า เป็นหน่วยอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเครือ ตอนนี้มีอยู่ห้าเครือครับ กล้วยน้ำว้านะครับอันนี้จะเป็นเงาะนะครับ อันนี้ บรรยากาศก็ตอนแรงๆครับผม นี่ต้องบังไว้จังเสียนนะครับ เป็นบรรยากาศตอนแรงๆอันนี้ อันนี้เป็นบักเงาะนะครับเป็นเงาะโรงเรียนนะครับ อ่าบรรยากาศแรงๆนะครับอ่า อ่าตอนนี้อยู่ประมาณบ่ายบ่ายสามนะครับบ่ายสามพอดี อ่าไฟอยู่บ้านดับนะครับ ก็เลยได้อยู่อยู่หม่องนี้ยาวนะครับ ปกติผมก็จะเฮ็ดอยู่นี่เครื่องมือนะครับฮอดเที่ยงๆก็เข้าไปในบ้านเพื่อที่จะเอ่อ ไปเฮ็ดของขายนะครับ ของขายออนไลน์นะครับ เอ่ออยู่เครื่องมือนะครับแล้วก็อีกเครื่องมือผมเครื่องเช้าผมก็สิเฮ็ดเอ่อเกี่ยวกับเกษตรนะครับ เกี่ยวกับเกษตร แล้วก็เครื่องบ่ายเครื่องบ่ายนี่สิไปเฮ็ดของออนไลน์อยู่ในบ้านนะครับ มันต้องใช้ไฟฟ้า ว่าที่นี่ไฟมันดับนะครับ ก็เลยได้อยู่นี่หมดมื้อนะครับ ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็สิได้ห่มฟางนะครับ ห่มฟางก็อีกประมาณมื้อหนึงพุ่นละมื้ออื่นพุ่นละครับ เดี๋ยว ทาง ทางพุ่นเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวสิไปขอเอ่อเฟี้ยงเพิ่นนะครับ ไปขอฟางเพิ่นนะครับทางพุ่นเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นก็กำลังเกี่ยวอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งรถเกี่ยว นะครับ อืม นี่เพิ่นก็กำลังเกี่ยวอยู่นะครับ นะฮะ รถเกี่ยว เลยเห็นบ่ไกลๆพุ่นเดี๋ยวลองซูมเบิ่งครับ เพิ่นก็กำลังเกี่ยวอยู่นะฮะ อ่า เพิ่นก็กำลังเกี่ยวอยู่คือกันนะครับ ทางผมไม่ได้เกี่ยวนะครับอ่า ของผมอ่า เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ แม่เกี่ยวผม ผมไม่ได้เกี่ยวนะครับ ของผมมันมีแต่หญ้านะครับ มันมีแต่หญ้าที่นี่ก็เลยแม่มาเกี่ยวมาเล่มๆเอานะครับ นะครับ มันมีแต่หญ้าได้ พ่อสองถุงปุ๋ยบุบุนะครับ ประมาณไรหนึ่งนี่แหละนะครับ อ่าส่วนคันแท้ คันแท้นี่นะครับเด้อ อ่าได้ ได้ผลผลิตแล้วตอนนี้มีอยู่สองอย่างนะครับสองอย่างปัจจุบันนะครับสองอย่างที่ยิงก็สามอย่างนะครับ เป็นเอ่อกล้วยหอมกล้วยหอมนี่เอ่อ เคยได้ผลผลิตแล้วครับคู่นี้นะครับ มีทั้งทั้งสองต้นสองต้นแรกนะครับ สองต้นแรกเมื่อกี้นะครับนี่ครับคือต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็ต้นเอ่อต้นนี้นะครับ นี่ครับต้นนี้เคยได้ผลผลิตแล้ว อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับ รุ่นสองส่วนกล้วยน้ำว้าก็รุ่นสองคือกันนะครับ รุ่นแรกก็ ไฟใหม่ดำๆไปนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับ อันนี้ออกมารุ่นสองนะครับ แล้วก็บักฮุ้งนะครับบักฮุ้งก็เคย เคยได้ผลผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าไฟใหม่นะครับ อันนี้ปลูกเอาใหม่นะครับ ปลูกเอาใหม่นี่ก็ได้แล้วต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งแล้วเป็นหน่วยแล้วนะครับ นี่ต้นหนึ่ง เป็นหน่วยแล้วนะครับบักฮุ้งนะครับ แล้วก็ซีมี เงาะนะครับเงาะเป็นผลไม้หลักของอยู่นี่นะครับ ปัจจุบันนี่กล้วย กล้วยเป็นผลไม้หลักนะครับอ่านี่กล้วยอีกเขี้ยหนึ่งนะครับ อันนี้แฟนผมกำลังตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งหน่อกล้วย ให้มันเหลือเอ่อหน่อเดียวนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพระเทพนะครับ เดี๋ยวเบิ้ง เบิ้งอันท่านหลัง ถ้าย้อนไปทางหลังไม่ได้นะครับ มันมันย้อนแสงนะครับ เอ่อเพราะว่า อาทิตย์นะครับแสงอาทิตย์นะครับนี่ โอ้ภาพงามดีเลยว่ะ ไทย ตอนแรกก็สิถาคำก็นี่ยังน้อยนะครับจึงสิไทย นะครับ อืมอันนี้วิธีเครือหนึ่งนะครับ กล้วยนะครับกล้วยมีหาเครือครับหาเครือนะครับ อันนี้เอ่อบงเงาะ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 เดี๋ยวถ่ายหลังมาเบิ่งบงเงาะกันนะครับ นี่อันนี้เงาะนะครับ อืม อืม เงาะกำลังงามครับ อืมกำลังงาม อายุเท่าใดบุบุหูมันสี่ห้าเดือนนี่แหละมั้งครับ ผมกับบุหูกันเนาะจำไม่ได้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นเงาะอีกต้นหนึ่งนะครับอืม เงาะอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกล้วยนะครับ ให้มันเหลือเครือ ให้มันเหลือต้นเดียวนะครับ อันนี้ผมก็นะครับ ต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งกำลัง ปีนะครับ มันมีปีโอ้ยนกมาเห็ดหั่งมาเดียวออกครับบินออกแล้วเมื่อกี้ นะครับ นกเห็ดหั่ง นะครับก็เลยบ่ได้เอาออก มันไข่แล้วมันบินออกแล้วมั้งครับมันน่าจะไข่แล้วนะครับ ผมพี่ ต้นวัยรุ่นต่อไปนะครับเพราะหูว่ามันกำลังสิตกปีผมก็ปล่อยเลยนะครับ สังเกตจากใบสุดท้ายนะครับ หัวมันสิออกปีกอะ ใบสุดท้ายครับ เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับต้นนี้เห็นอยู่นะครับ นะครับ ใบสุดท้ายคือใบนี้นะครับ ใบมันมีมันมีใบหนึ่งอีกอยู่ครับที่ที่เอ่อ ที่เอ็นมันสิขว่ำลงมาน้ำมันปีกล้วยนะครับ นี่ครับมันเหี่ยวไปแล้วนะครับนี่ ใบนี้มันเหี่ยวไปแล้วนะครับที่สั่นๆเลยแต่มันสิใบเอาใบร่องสุดท้ายแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นใบร่องสุดท้ายนะครับ ใบเนี่ยมันสีสั้นๆนะครับนี่นี่ ใบนี่ มันสีสั้นๆปกตินี่คือใบปกติมันสียาวๆเพราะมันใบสั้นๆแล้วมันสุดแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็สิออกมา บ่อีกใบหนึ่งกับสองใบนะครับนั่นก็สิออกมาแล้วมันก็สิเฮ็ดให้เอ่อ กล้วยมันตกปีออกมานะครับ อันนี้เป็นทุเรียนโอเวอร์แมนบักเงาะนะครับบักเงาะครับอันนี้เป็นเอ่อ บักเงาะนะครับบักเงาะ อ่ากระเบื้องกระเบื้องนี่ก็เอาไปทา ทาต่อนะครับ ไว้ทาต่อมองนี่นะครับถ้าท่านได้สุดนะครับเฮ็ดเฮ็ดท่านได้แล้วนะครับ นี่ก็สิย้อนแสงบ่นะครับมีอาทิตย์อยู่นี่ นะครับย้อนแสงบ่ ข้างล่างก็สิมีเอ่อ ปลาคอนะครับบ่รู้มาบ่ ปกติได้ยินเสียงคนก็สิมาเลยครับ เคยให้อาหารมันอันนี้ก็สิบ่มาดอกถึงมันค่ำแล้วนะครับ ช่วงอากาศช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยอีกเครือหนึ่งเครือที่สี่นะครับ เครือที่สี่นะครับ อืมอันนี้เครือที่สี่ โอ้เหลืองงามขนาด กล้วย เครือที่สี่นะครับ แล้วก็สิมีเอ่อทุเรียนจักสิรอดบ่รอดนะครับ ทุเรียนต้นหนึ่งนี่นี่นะครับ เดี๋ยวสิได้ เอาจังไดกับเพิ่นนี่จังวายอยู่นี่ครับ จักสิรอดบ่รอดนะครับปลูกตั้งไว้นะครับดินมันอัน ผมไม่ได้เติมดินมันตักเทือนะครับมันอยู่ไกลดูแลได้พอดีนะครับ อ่าอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับนี่เพิ่นกำลังสี เด็ดอันนี้มันออกนะครับ แม่นดำๆมันนี่ถ้าพอเด็ดออกมันก็สีแห้งแล้วก็มันก็สีดำไปเลย นะครับ อันเครือนี่ต้นน้อยครับ ต้นน้อยแล้วก็มันอันนั้นเอ่อ มันเตี้ย <laughs> ต้นใหญ่อยู่นะครับนี่ต้นใหญ่อยู่ แต่มันเตี้ยแล้วมันมันตกปีฮอดน่าจะถึงขวบมัน นะครับ นี่นี่ใบที่ผมพูดถึงนะครับนี่สิมีสองใบนี่ ก็คือใบนี้คือใบสุดท้ายอีหลีเลยนะครับใบสุดท้ายใบนี้ขึ้นมาแล้วก็ปีมันก็สิออกนะครับแล้วก็นี้ใบนี่ใบร่องสุดท้ายนะครับ ใบร่องใส่มันจะเป็นใบสั้นๆนะครับกล้วยถ้าสังเกตเบิ้งนะครับ ถ้าสังเกตเบิ้งดีๆนะ มันก็จะเป็นใบสั้นๆนะครับ หืม เสียงอีกา เสียงน้ำติงๆนี่ประคอมากแล้วนะ
กล้วยเครือนี่คือบ่ตัด
ฮะ ยังก่อน
กล้วยเครือนี่คือบ่ตัด
บ่ตัดจังเลย อ๋อ ถึกค่อยตัดได้บ่นี่ เขาวะ เขาคือแม่บ่ นี่ บ่เขากับแม่แล้ว <laughs> ค่อยตัด ซิบเข้ามาตอนตัดปีก อยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าเป็นข้อง อันนี้เป็นข้องใส่ไก่นะครับยุ่งขักนะครับ อ่าด้านบนก็มีคู่หนึ่งนะครับแต่ว่าหางท่านได้ตัดหญ้าท่านยังเดี๋ยวครับตัดหญ้าเสร็จก่อน เดี๋ยวสีอ่าถ่ายให้เบิ้งนะครับถ้าถ้าตัดหญ้าเสร็จแล้วมันก็สิเป็นเบิ้งจังหน่อยนะครับแต่ถ้าเอ่อ ถ้า โฮมฟางนะครับถ้าโฮมฟางแล้วก็ มันก็สิเอ่อเป็นตะเบิงกว่านี้นะครับอ่าฟางนี่เอาสิปกหมดเลยบ่ หรือว่าเอาเอาแต่ต้นไม้ก่อน อ่า ฟางนี่ญาติมันบ่พอเด้อครับเด้ออ่าสิได้เอาเอ่อแต่ต้นไม้ก่อนนะครับเอาแต่ต้นไม้ก่อนผมก็ญาติมันบ่พออยู่ อืม ก็สิได้เอาแต่ต้นไม้ก่อนจะมาให้ให้มันพอก่อนนะครับก็จังจังสิมาเอารอบหลัง เนาะ อันนี้เป็นคันแท้ ทองคำขาวนะครับ คันแท้ทองแดงแล้วกันเนาะ เออโอ้ยตำกล้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยกล้วยกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมมีมีเครือหนึ่งนะครับ มีเครือหนึ่งอยู่ฝั่งข้างนี้นะครับ ที่ผมเอ่อ ห่อแล้วนะครับ จะซูมไป นี่กล้วยหอมนะครับอันนี้ได้หา ได้หาเครือนะครับ โอ้ได้หาหวีนะครับได้หาหวีนะครับ ได้หาหวีกล้วยต้นนี้นะครับ เป็นกล้วยหอมนะครับ อ่าก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม เกษตรผสมผสานนะครับ อ่าเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ อ่า ก็หวังว่ามันสิได้ผลภายใน สองสาม ปีนะครับ อ่า ส่วนของปลูกก็ส่วนมากก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กินนะครับ ผมก็กิน เอ่อบักฮุ่ง ตอนนี้บ่ทันกินนะครับส่วนเอ่อบักฮุ่งนี่ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าสิบกินสุกนะครับ ห้าสิบกินดิบนะครับ บ่ขาย ขายเป็นขายกับบ่พ่อขายนะครับเจ้าของกินกินซุมื้อตำบักหุ่งนี่ก็กินซุมื้อตำกันเอง นะครับอยู่บ้านอยู่หน้ากับแม่นะครับ พ่อได้อันนั้นไปนะครับโอเคครับผมขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะครับเด้อเขามาเบิ่งเขามาฟังนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ